สวัสดีครับ ผมบูพงษ์ธิวัฒน์ครับ วันนี้นะครับบูก็มาทำหน้าที่เป็นพิธีกรในรายการบันเทิงไทยรัฐ แต่บอกเลยครับว่าวันนี้เนี่ยพิเศษมากๆ เพราะว่าบูไม่ได้มาคนเดียวนะครับ บูได้มาสัมภาษณ์กับเกิร์ลกรุ๊ประดับโลก นั่นก็คือ LE_SSERAFIM ครับ
สวัสดีค่ะบันเทิงไทยรัฐพวกเรา LE_SSERAFIM ค่ะ
สวัสดีค่ะ 은채ค่ะ
สวัสดีค่ะ SAKURA ค่ะ สวัสดีค่ะ 채원ค่ะ
สวัสดีค่ะ 윤진ค่ะ
สวัสดีค่ะ KAZUHA ค่ะ
อยากรู้เลยครับว่าการมาเล่นคอนเสิร์ตครั้งนี้เนี่ยพอเจอแฟนๆ FEARNOT ชาวไทยแล้วเนี่ยรู้สึกยังไงบ้างครับ
이틀이나 공연할 수 있어서 너무너무 행복했고 또 방콕에 계시는 피어나분들과 좋은 추억 쌓, 쌓아서 가는 것 같아서 너무 좋았습니다.
ผมรู้มาครับว่า LE_SSERAFIM เนี่ยเขาเป็นไอดอลที่บอกเลยว่าเวลาเห็นเขากินเนี่ยผมรู้สึกว่าเขากินอร่อยมากๆ กินได้แบบว่าอาหารชิ้นเนี่ยมันอร่อยจริงๆ ก็เลยเห็นว่าอ่ะ insert รูปเลยดีกว่า นี่เห็นกินส้มตำด้วย ผมรู้สึกเขากินอร่อยมากๆเลยอยากรู้ว่านอกจากส้มตำแล้วเนี่ยมีอะไรที่อยากลองเพิ่มเป็นพิเศษอีกไหมครับ
I love ส้มตำ ชอบส้มตำส้มตำผัดไทยผัดไทย
อ่าผัดไทยอ๋อ
อืม
เบนโต
เบนโตเบนโต Mango mango rice mango sticky rice
อ่า ข้าวเหนียวมะม่วง เคยทานข้าวเหนียวทุเรียนยังครับ
오! Wow, never never tried before.
อยากให้ LE_SSERAFIM เนี่ยฝากผลงานกับแฟนๆชาวไทยหน่อยครับ
네, 저희가 드디어 방콕에서 이틀이나 공연을 할 수 있게 돼서 너무너무 행복했고 또 즈아 생일을 피어나분들이랑 함께 보낼 수 있어서 정말 특별한 그런 도시로 남을 것 같습니다. 네, 저희가 앞으로 또 많이 방문할 테니 꼭 그때까지 기다려주세요. 사랑해요, 피어나.
วันนี้บูก็มี challenge ที่จะมาทำกับ LE_SSERAFIM ด้วยให้แฟนๆ FEARNOT ชาวไทยเนี่ยได้ติดตามกัน แต่ว่าจะเป็น challenge อะไรรอติดตามกันนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณนะคะ